สวัสดีครับเพื่อนพี่น้องของผมนะครับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปของชาวราศีพฤษภตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมนะครับจนถึงวันที่ 14 มกราคม พ.ศ. 2564 นะครับผมวางคลิปล่วงหน้าไว้ให้ก่อนเลยนะครับฝากเพื่อนๆแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ การเงินการงานความรักจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับมาฟังกันเลยนะครับชาวราศีพฤษภเนี่ยดาวการงานของท่านเนี่ยนะครับมาทับลัคนาของท่านปีเศษๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นจะบอกว่างานของท่านเนี่ยไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มี มีนะครับแต่มีลักษณะแบบไหน จะมีลักษณะ 1 ถ้าท่านได้ไปต่างประเทศนะครับชาวราศีพฤษภถือว่า ตรงกับดวงมากนะครับถ้าท่านทำงานกับบริษัทต่างชาติก็ถือว่าตรงดวงมากนะครับถ้าท่านโดนเปลี่ยนงานย้ายงานแต่ไม่ได้ตกงานนะครับเปลี่ยนงานย้ายงานไปทำแผนกอื่นใจเย็นๆไว้นะครับนั่นก็ถือว่าตรงกับดวงเหมือนกันนะครับแต่ถ้าใครก็แล้วแต่ยังทำงานซ้ำๆเดิมๆถือว่าดวงไม่ค่อยดีซะแล้วนะครับท่านจะต้องหาอะไรทำแก้เคล็ดอีกสักหนึ่งอย่างนะครับอาจจะเป็นงานของโลกออนไลน์ก็ได้งานขายของขายโน่นขายนี่ขายนั่นทำเท่าที่ท่านพอมีเวลาถือว่าเป็นการแก้เคล็ดได้นะครับและชาวราศีพฤษภจะต้องบูชาพระราหูนะครับหรือว่าพญานาคหรือว่าฤาษีนะครับหรือว่าเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวกับเทพอินเดียนะครับถ้าท่านนำมาบูชาในช่วงของปีนี้จะถือว่าตรงกับดวงท่านมากนะครับสิ่งที่จะต้องระวังนะครับก็คือวันที่ 5 6 7 มกราคม 3 วันนี้นะครับที่ท่านจะมีปัญหาเรื่องการงานและเรื่องของตัวท่านด้วยนะครับ อันนี้เหมารวมไปเรื่องอื่นด้วยนะครับไม่ใช่เรื่องงานเรื่องเดียวในวันที่ 5 6 7 นะครับเพราะว่าเป็นวันที่ดาวตรีโกณมาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ดาวคู่ศัตรูเล็งมาหาท่านนะครับท่านจะมีปัญหาได้ในช่วงนี้นะครับ ใครที่มีปัญหาเรื่องงานอยู่แล้วก็จะมีหนักขึ้นใน3วันนี้ใครที่มีปัญหาส่วนตัวก็จะหนักขึ้นใน3วันนี้ท่านรับรู้รับฟังไว้และก็หาวิธีป้องกันไว้นะครับเริ่มจากอารมณ์ดีอารมณ์เย็นค่อยๆดูค่อยๆแก้ปัญหาไปก่อนนะครับ มาอีกทีหนึ่งที่ท่านจะมีปัญหานะครับสำหรับชาวราศีพฤษภก็คือวันที่ 13 14 15 นะครับ3วันนี้ท่านก็จะต้องระวังปัญหาต่างๆด้วยนะครับสติสติเท่านั้นนะครับแล้วก็ใจเย็นๆทำอะไรให้ช้าลงนะครับ ทางด้านความรักบ้างนะครับของชาวราศีพฤษภนะครับผมจะบอกเลยว่าวันที่1นี้ถึงวันที่14นี้นะครับไม่มีอะไรดีเลยนะฮะต้อง ใจเย็นๆอย่าใจร้อนนะครับเพราะว่าดาวประจำตัวที่เกี่ยวกับความรักของท่านเดินเสียเดินแย่มากๆเขาจะมีปัญหาส่วนตัวของเขานะครับเรามีหน้าที่ปลอบใจเท่านั้นในช่วงของ 14-15 วันนี้เอาเป็นว่าชาวราศีพฤษภในเรื่องของความรักเอาตัวเองเนี่ยไปให้กำลังใจคนรักมากๆนะครับอย่าไปหวังว่าคนรักจะกลับมาหาเราหรือมาให้กำลังใจเรานะครับส่วนใครที่ยังไม่มีแฟนนะครับขอให้เลยในช่วงของเดือนมกราไปก่อนนะครับแล้วค่อยไปคิดเรื่องความรักนะครับ ส่วนเรื่องการเงินนะครับของชาวราศีพฤษภนะครับผมจะบอกเลยว่าช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ท่านควรจะคิดเรื่องของการค้าขายคิดเรื่องโครงการระยะยาวนะครับโครงการระยะยาวนะครับยกตัวอย่างนะครับคนที่ทำไร่ทำสวนอันนั้นก็คือระยะยาวรอผลหมากรากไม้โตแล้วก็ค่อยเก็บเกี่ยวมาเป็นเงินเป็นทองตอนหลังนะครับอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเกี่ยวกับการลงทุนหรือคิดโครงการระยะยาวไว้นะครับจะนำเงินนำทองให้ชาวราศีพฤษภแบบแน่นอนเลยนะครับแต่ว่าผมพยากรณ์ในวันที่1มกราคมถึงวันที่14เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นในช่วง14วันนี้ ท่านลองวางแผน แบบที่ผมบอกดูนะครับอาจจะเป็นช่วงสั้นๆ แต่ก็ได้ผลในระยะยาวนะครับท่านลองดูนะครับโอเคนะครับขอให้โชคดีมากๆนะครับชาวราศีพฤษภทั้งเรื่องการงานการเงินและความรักในช่วง14วันนี้ ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับขอให้เป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านตามที่ใจตัวเองปรารถนาเลยนะครับสวัสดีครับ